วันนี้ มีใครคิดบ้างไหม ผู้ที่ให้ มากมายนั้นคือครู ไม่แต่เพียงพร่ำสอนและอบรม น่าชื่นชมครูให้ทั้งกายใจ ทุกวันนี้มีใครคิดบ้างไหม ว่าจะทำอะไรให้ครู เพื่อตอบแทนความรักที่ครูให้มา ด้วยศรัทธาที่ฉันมีต่อครู ขอเป็นคนดีที่ครูวางใจ และจะไม่ผิดหวังในตัวฉัน ขอเป็นคนที่งามพร้อมกายใจ ให้ครู ภูมิใจในตัวฉัน ขอให้ฉันเป็นคนที่เข้มแข็ง ให้มีแรงพลังเหมือนครู เฝ้าสั่งสอนความรู้วิชาต่าง อดทนนานไม่มีใครเปรียบครู ขอเป็นคนดีที่ครูวางใจ และจะไม่ผิดหวังในตัวฉัน ขอเป็นคนที่งามพร้อมกายใจ ให้ครู ภูมิใจในตัวฉัน ให้ครู ภูมิใจในตัวฉัน